ณาสั่งก่อนเที่ยงคืนครึ่งประมาณยี่สิบนาทีถ้าลูกค้าสั่งตอนเที่ยงคืนครึ่งครัวเราก็จะปิดเลยนะครับผมครับ อยากสั่งโซดาเอากี่ขวดครับพี่เดี๋ยวผมบอกให้โต๊ะ เอ สามสิบสี่นะครับผมเอาโซดาห้าขวดนะครับผมโต๊ะข้างหน้าตรงนี้นะครับผมโต๊ะข้างหน้าเอาโซดาห้าขวดนะครับมีมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่น้ำน้ำแข็งได้แล้วเนาะเอาเหล้าเพิ่มไหมครับเฟรนช์ฟรายร้านเรามีเฟรนช์ฟรายขายครับกินไหมครับผมเอาแล้วก็อาโซดาห้าแล้วก็เฟรนช์ฟรายหนึ่งนะครับโต๊ะ เอ สามสิบสี่นะครับผมจดไปด้วยแล้วก็อันนี้ก็เอาจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะคุณพี่เขายกมืออยู่นะครับผม
นอกจากนอกจากนักร้องแล้วเป็นพนักงานเสิร์ฟด้วยนะฮะ
ใช่ก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันหน่อยอ่ะมาอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดินมาเดี๋ยวเขาจดให้โอเคทีนี้อยากจะบอกกับทุกคนที่อยากจะบอกลาคนที่เรารักสักคนแล้วกันเธอเธอจึงแสนวิเศษเธอเป็นคนทุกอย่าง
ไปตรงนั้น
หนึ่งวันแรกเจอใจที่เคยมีให้เธอเป็นอย่างนั้นเสมอเรื่อยไปครับผมและคงต้องลาเธอตอนนี้